สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะซีมาฝึกงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอ suwa จังหวัดนากาโนะนะคะ เป็นงานโรงแรมแล้วก็ เราน่าจะได้รับหน้าที่ในการเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟเซตอ่ะเริ่มจากเซตโต๊ะ เสิร์ฟ อธิบายอาหาร เก็บโต๊ะไปจนถึงดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็ ล้างหม้อไหอะไรให้เขาเสร็จสรรพนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ที่หอนะคะกำลังจะไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคะ และนี่ก็คือหอพักพนักงานค่ะ หอพักพนักงานนะคะทุกคน ห้องซีอยู่ชั้นบน ต้องขึ้นบันไดนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวา ห้องซีห้องสุดท้ายเลยค่ะ ห้องนี้ เปิดเข้ามานะคะปั๊บ เจอห้องครัวขนาดเล็ก เจอชุดก่อนเลยอันดับแรกนะคะ อันนี้ก็ชุด แล้วก็ไดร์เป่าผม ขยะทิ้งโทรศัพท์ไม้แขวนเสื้อนะคะ แล้วก็ครัวเล็กๆ พร้อมหม้อน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ตามนี้เลยค่ะ ซิงค์น้ำ อันนี้ขวดน้ำซีซื้อมานะคะ กาต้มน้ำนะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ ไปเดินเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเป็น น่าจะไว้สำหรับนอนนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บก็มีทีวีนะคะ มีตัวอุ่นนะคะ มีดันโบให้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เป็นระเบียงค่ะ ระเบียงก็จะประมาณนี้ เล็กๆนะคะ ก็วิวต่างๆนานา แล้วที่นอนน่าจะอยู่ข้างในนี้นะคะ ที่นอนน่าจะเป็นแบบญี่ปุ่นอ่ะจริงด้วย เป็นแบบญี่ปุ่นค่ะทุกคน ก็ปูเองเขาจะมีผ้าปูเตียงให้นะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือหอพักของพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ ของจังหวัดนากาโนะนะคะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเพิ่งออกจากหอนะคะ นี่เป็นหอพักพนักงานนะคะ แล้วทีนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ซีมีชิฟตอนบ่ายโมงถึง4 ทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้หิมะตกด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อตอนกลางคืนแล้วมั้งเนี่ย แล้วโชคดีนะคะที่น้องมีแดด เขาก็เลยละลายบ้างนะคะ จากหอพักพนักงานเดินไปที่โรงแรมนะคะ โรงแรมก็คือตรงนี้นะคะ ตึกสีขาวๆ ก็ไม่ไกลค่ะ 3-4-5 นาทีนะคะ ก็หนาวๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวซีไปทำงานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า feeling <laughs> หรือว่าการฝึกงานที่ญี่ปุ่นเป็นเด็กฝึกงานเนี่ย ในโรงแรมเนี่ย feel มันจะเป็นประมาณไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือที่ซีทำงานอยู่นะคะ ก็จะเป็นห้องอาหารประมาณนี้นะคะ แล้วก็วิวแบบสวยมาก นี่อันนี้ตอนนี้เวลาเขาให้พักนะคะ ก็เลยออกมาถ่ายได้โอ้วิวพาโนรามาแบบนี้เลยทุกคน อันนี้ก็คือทะเลสาบ suwa นะคะ วิวแบบนี้เลย โอ้โหอุ๊ยวันนี้เมฆสวยด้วย ดูสิคะ ตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็พอก้มลงต่ำมานิดนึงก็จะเห็นแม่น้ำนะคะ เป็นคลองนะคะ คลองมาจากทะเลสาบนั่นแหละค่ะ ฟาดมานะคะ นี่แล้วก็ไปทางโน้นนะคะสวยนะคะ ที่นี่วิวสวยนะคะ โรงแรมก็ประมาณนี้ อันนี้คือห้องอาหารชั้น3นะคะ ห้องอาหารเขามีทั้งหมดประมาณ4ห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องแบบกึ่งเทบุรุนะคะ กึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเซต มีนาเบะ มีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกึ่งบุฟเฟ่ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบุฟเฟ่นะคะนะคะ แต่ละโรงแรมก็จะมีเขาเรียกว่ากิมมิคนะคะ ในการเสิร์ฟอาหารที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็สำหรับที่นี่เป็นแบบนี้นะคะค่ะ ก็เอามาให้ดูกันคร่าวๆนะคะ เลิกงานแล้วค่ะทุกคน โอ้ยมืดไหม มืดมากเลยเนาะ ก็เดี๋ยวกลับไปที่หอ แล้วก็เดี๋ยวคุยกันนะคะ เดี๋ยวซีจะบอกว่าวันนี้เขาให้ทำอะไรมาบ้าง กลับหอก่อนนะ ค่ะ ก็มาถึงห้องแล้วเรียบร้อยนะคะ <sighs> ก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะคะวันนี้ ก็เดี๋ยวซีจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะคะ ก็ไปตอนอาหารเช้าใช่ไหมคะ อาหารเช้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ เขาก็จะเป็นอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วเขาอะจะให้หลักๆของเรา เราแค่เป็นเด็กฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ไปเก็บจาน เช็ดโต๊ะนะคะ แล้วอย่างบุฟเฟ่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือมันจะแบบว่าห้ามของขาดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยเติมของตลอดนะคะ ต้องคอยดูห้ามให้เลอะตรงที่ลูกค้าตักอะค่ะ ห้ามให้เลอะ แล้วก็จานต้องเติมตลอด ของต้องเติมตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ซีก็ไปอยู่ตรงนั้นประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็แบบนี้แหละค่ะ คอยเติม คอยดู คอยเช็ด เก็บโต๊ะนะคะ แล้วทีนี้ก็กลับมาพักที่ห้องนะคะ ตอน 9 โมงครึ่ง หลังจากนั้น 9 โมงครึ่งไปจนถึง 4 โมงครึ่งนะคะ ก็แล้วแต่ชิฟอีกนะคะว่าช่วงบ่ายเขาจะให้เราเข้าตอนกี่โมงนะคะ แต่ส่วนใหญ่ของซีจะมี 2 ช่วงนะคะ คือ 4 โมงครึ่งกับบ่ายโมงนะคะ ก็อย่างถ้าสมมติว่าเราเข้าบ่ายโมงเนี่ย เราก็จะไปเตรียมจานในช่วงอาหารเย็นนะคะ เขาจะเสิร์ฟเป็นแบบเป็นเซตนะคะ เริ่มต้นจากออเดิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออเดิร์ฟคืออะไร มีของทอด มีหม้อเป็นที่เป็นนาเบะนะคะ เราต้องจุดไฟที่เตาให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อธิบายไปนะคะ อันนี้คืออาหารช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีของดองมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็ไปเตรียมพวกนั้นนะคะ ตอนงานบ่ายโมง พอเวลาผ่านไปเตรียมเสร็จปุ๊บก็ลูกค้าเข้ามานะคะ ตอนประมาณลูกค้าจะเริ่มเข้ามาตอนประมาณ 5 โมงครึ่งนะคะ 5 โมงครึ่งเราก็ต้องเซตโต๊ะเซตเตรียมทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครเคยไปพักเรียวกังของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ feel นั้นเลยนะคะ เขาก็จะมีพนักงานอธิบายอาหารให้ อันนี้นะคะของเราเป็นเซนไซเป็นแบบออเดิร์ฟนะคะทำมาจากอันนั้นอันนี้นะคะ เป็นพืชผักท้องถิ่นของอำเภอ suwa อะไรอย่างเงี้ยนะคะโรงแรมนี้เป็นคนผลิตเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีแบบเอกลักษณ์ของแต่ละโรงแรมไปนะคะ นี้เราก็เสิร์ฟทีละอย่างทีละอย่างคอยเก็บโต๊ะเก็บจานในระหว่างนั้น ลูกค้าท่านอื่นเข้ามาก็พามานั่งที่โต๊ะนะคะ พามานั่งที่โต๊ะเสร็จปุ๊บก็บอกว่าขอบคุณนะคะที่มาใช้บริการของเราวันนี้ของเรามีอะไรบ้าง เราจะเสิร์ฟอะไรให้บ้างนะคะ แล้วหลังจากนี้เราจะมีอะไรที่แบบเป็น self-service บ้างอะไรนะคะเราก็อธิบายไป เขาก็จะมีสคริปต์นี่ซีมีสคริปต์นี่เขาให้สคริปต์ซีมา